สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทีมช่างกินพาแล้วก็หมอจาเสริมอาชีพค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องชงชาซอง ตัวนี้จะเป็นเครื่องบรรจุชาซองนะคะ จะเป็นแบบเป็นถุงเหมือนชาลิปตันนะคะ แล้วก็จะมีตัวเชือกแล้วก็ label นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว label ค่ะ ที่ติดกับตัวซองของชาซองนะคะ เดี๋ยวช่างของเราจะลองให้ดูค่ะ ว่าเจ้าเครื่องนี้ทำงานยังไง คุณลูกค้าดูนะคะ เนี่ยค่ะขณะนี้เครื่องกำลังทำงาน ตัวนี้ก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวชาซองที่บรรจุลงมาแล้วค่ะ เครื่องนี้ใช้ไม่ยากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวหมอจาจะหยิบมาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวหมอจาจะหยิบมาให้ดูแบบชัดๆอีกทีนึง ตอนนี้เราดูตัวการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เราจะบรรจุเราก็จะไว้ในถังตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเชือกไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวเยือกเยือกก็คือตัวซองอะค่ะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ การทำงานของเครื่องเห็นไหมคะ ก็จะจ่ายลงมาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยซองออกมาตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวหมอจาจะหยิบมาให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบรรจุชาซองพร้อมกับลาเบล เห็นชัดเจนไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวช่างหยิบตรงนี้ให้ลูกค้าดูสิคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลาเบลก็คือป้ายเนาะ อันนี้จะเป็นเชือก อันนี้ก็จะเป็นชาที่อยู่ในซองอะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ชัดเจนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสนใจยังไงก็แวะมาชมที่โรงงานกินพาร์ทเฮลท์แคร์ได้ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0851297370